แผนการเปิดตัวโครงการใหม่ระดับ 400,000 ล้าน ซึ่งก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์เนี่ยก็ยัง
อืม
คงอยู่ในทุกๆบริษัท คิดว่าการเปิดตัวโครงการใหม่จำนวนมากก็จะอิดล้อไปกันกับภาพเศรษฐกิจที่ครึ่งหลังควรจะดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้านักท่องเที่ยวจีนฮ่องกงกลับมาในครึ่งปีหลังที่มากกว่าครึ่งปีแรกเราอาจจะคาดหวัง
อืม
สำหรับยอดขายคอนโดมิเนียมที่เขาจะมีการโอนเงินเข้ามาซื้อในประเทศไทยของเราเนี่ยในอัตราที่เพิ่มขึ้น
คุณโจ้ครับแล้วเท่าที่สำรวจตรวจสอบล่าสุดเนี่ยแผนในการรุกธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์ในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยตกลงเขาจะบู๊เพิ่มมากขึ้นไหมหรือทรงๆหรือว่าจะลดความร้อนแรงลงสำหรับการรุกโครงการต่างๆในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ครับคุณโจ้
ครับได้ครับก็จริงๆครึ่งหลังเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าครึ่งแรกเนี่ยเขามีการชะลอการเปิดตัวโครงการด้วยหลายเหตุผลแล้วก็สถานการณ์นะครับแต่ว่าถ้ามองทั้งปีเนี่ยแผนการเปิดตัวโครงการใหม่ระดับ 400,000 ล้าน ซึ่งก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์เนี่ยก็ยัง
อืม
คงอยู่ในทุกๆบริษัทนะครับถ้าดูเนี่ย quarter 1เนี่ยเปิดไปแค่ 35,000 ล้าน นะครับ quarter ที่2เนี่ยจะเปิดประมาณสัก 95,000 นะครับไตรมาส3 เนี่ยตามแผนจะเปิด
ครับ
120,000 แล้วก็ไตรมาส4 จะเปิด
อืม
170,000 ล้านเพราะฉะนั้นเนี่ย
อื้อฮือ
ยังมีความน่าตื่นเต้นแล้วก็ในแง่ของตัว activity ที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังเนี่ยณขณะนี้เนี่ยก็ยังคง firm อยู่ว่าจะมีการเปิดตัวค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเราคิดว่ามันจะสอดรับกันกับเรื่องรัฐบาลใหม่ที่ไม่ว่าพรรคไหนจะชนะนะครับในการที่จะเป็นรัฐมนตรีและก็การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันต้องออกมาแล้วแหละ ในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้นะครับอาจจะเดือนนี้เดือนหน้านะครับคราวนี้เองเนี่ยพอฟอร์มรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้นะครับการ delay การเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ยก็คงจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลจะต้องมีมาตรการอะไรต่างๆนานาเพื่อที่จะมากระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับซึ่ง แค่ออกมาไม่ต้องลง property ก็ได้นะครับมันก็เป็นบวกแล้วเพราะว่าเราเคยคุยกันว่าผลที่มีปัจจัยที่มีผลเยอะต่ออสังหาเนี่ยก็คือ GDP growth ถ้าเศรษฐกิจดีคนก็จะซื้อบ้านเยอะนะครับแต่เราก็อาจจะแอบลึกๆคาดหวังไปถึงมาตรการกระตุ้นอสังหาที่จะออกมานะครับในหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลเพราะว่า
อืม
เราก็เห็นว่า หลายๆรัฐบาลก็เลือกใช้เครื่องมือนี้ในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับถ้าเราดูเนี่ยการซื้อบ้านหลังนึงนะครับเราคุยกันหลายรอบแล้วนะครับเราไม่ได้ซื้อแต่บ้านเราซื้ออิฐหินปูนทรายนะครับซื้อกระจกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับซื้อเฟอร์นิเจอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เงินมันกระจายไปในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันมีการกระตุ้นขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นก็
อืม
คิดว่าการเปิดตัวโครงการใหม่จำนวนมากก็จะอิดล้อไปกันกับภาพเศรษฐกิจที่ครึ่งหลังควรจะดีขึ้นนะครับและนอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้ามานะครับ เราคาดหวังว่าครึ่งหลังเนี่ยคนจีนจะกลับมามากขึ้นซึ่งคนจีนก็จะเป็น
อืม
คนที่ใช้จ่าย ต่อหัวในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ในแง่ของการหมุนเวียนของเงินนะครับก็จะมากขึ้น คราวนี้เองเนี่ยคนจีนกลับเข้ามามันจะดียังไงต่ออสังหานะครับเรามีการไปรันความสัมพันธ์หาความสัมพันธ์กันระหว่างตัว tourist arrival นะครับที่เป็นคนจีนกับฮ่องกงซึ่งเคยเป็นผู้ซื้อคอนโดเบอร์หนึ่งของเราเนี่ยในช่วงหลายปีก่อนโควิดเนี่ยบางปีขึ้นไปถึง 40-50% ของยอดเงินที่โอนเข้ามาซื้อคอนโดด้วยซ้ำไปเนี่ยปีที่แล้วเหลือแค่ 20% นะครับเราไปรันระหว่าง
อืม
tourist arrival กับเงินที่โอนเข้ามาซื้อคอนโดเนี่ยพบว่ามีความสัมพันธ์เชิงบวกถึง 69% เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้านักท่องเที่ยวจีนฮ่องกงกลับมาในครึ่งปีหลังที่มากกว่าครึ่งปีแรกเราอาจจะคาดหวัง
อืม
สำหรับยอดขายคอนโดมิเนียมที่เขาจะมีการโอนเงินเข้ามาซื้อในประเทศไทยของเราเนี่ยในอัตราที่เพิ่มขึ้นนะครับอย่างมีนัยสำคัญแล้วก็ล้อไปกันกับตัว developer ที่เปิดตัวโครงการใหม่รวมถึงโครงการที่เป็น ready to move หรือว่าสร้างเสร็จก่อนขายเนี่ยก็จะมีการทำยอดขายได้เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยครับคุณยุทธนาครับ
ครับสรุปว่าครึ่งหลังของปีแผนธุรกิจยังบู๊ต่ออย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณโจ้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับหนึ่งนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่ไม่ว่าใครจะมาก็ตามก็ต้องกระตุ้นนะครับอันเนี้ยไม่มีทางเลือกนะครับต้องกระตุ้นเศรษฐกิจและอสังหาก็น่าจะได้รับประโยชน์นะครับสองคือถ้าคนจีนกลับมาคุณโจ้ครับ คำว่าคนจีนกลับมาเนี่ยเป็นจีนแผ่นดินใหญ่หรือเฉพาะจีนฮ่องกงถึงจะมีอานิสงส์เชิงบวกต่ออสังหาตกลงยังไงครับคุณโจ้
รวมๆกันครับเพราะว่าสองส่วนนี้ก็คือจริงๆอาจจะเป็นคนจีนที่เป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่
อืม
แต่ว่าไปทำธุรกิจในฮ่องกงแล้วก็มีการโอนเงินมาซื้ออสังหาในเมืองไทยหรือจะเป็นคนฮ่องกงเองที่เขาอาจจะอยากย้ายออกจากประเทศฮ่องกงนะครับที่ตอนนี้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับอาจจะไม่ได้เติบโตเยอะหรือว่าดีเท่ากับสิ่งที่เขาเคยเป็นมาหลายสิบปีเพราะฉะนั้นก็อาจจะอยาก
อืม ครับ ครับ
หาที่ใหม่ที่จะมีการใช้ชีวิตหรือทำเศรษฐกิจและธุรกิจของเขา อันเองเนี่ยในมุมของจีนกับฮ่องกงดูเหมือนว่ามันจะเป็นอะไรที่อาจจะแยกกันยากนิดนึงนะครับ
อันนี้ทวนความจำนะครับ Money Plus ออนไลน์ 014 เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ ท่านอาจารย์ปรีรู้ประสิทธิ์ Money Plus ออนไลน์ 013 สแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืนตั้งแต่สแกน Screening แล้วก็ Backtest นะครับ นี่คือ 013 012 ก็เจาะกลุ่มแบงก์โดยตรงเลย เนื้อหานะครับยังใช้ได้ดีกับภาวะ นะการเคลื่อนไหวของหุ้นในกลุ่มแบงก์นะในตลาดช่วงนี้นะครับ Top 5 แบงก์หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่ง ท่านอาจารย์เอ๋คุณธนเดชรังสีธนานนท์แล้วก็เสริมด้วยท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจ 012 นี่ก็คุ้มมากนะครับ Money Plus ออนไลน์ 012 นะครับ อันนี้ 011 นะครับ อันนี้ย้อนให้ฟัง 010 009 008 007 006 นะครับ 005 นะครับ 004 003 002 แล้วก็ 001 นะครับ สนใจก็ เชิญได้เลยนะครับ สนใจก็ เชิญได้เลยครับ สแกน QR Code หน้าจอนะครับ หรือว่า Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันแล้วก็ตรงตัวนะครับ นี่คือ 2 ผลงานหนังสือดีๆ ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ Pro 23 เคล็ดลับลงทุน เล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโต นะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยง อ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะ สีดำซ้ายมือ คู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริง ตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริง เข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก NFT รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับ นี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า 400 บาท เล่มขวามือนะครับ เล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับ คู่มือเริ่มต้นเทรดคริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับ เล่มขวามือมูลค่า 400 บาทนะโปร 23 ก็คือซื้อ 2 เล่ม จากราคาเต็ม 800 เหลือเพียง 720 ส่งฟรี พร้อมรับของที่ระลึก 1 ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจสแกน QR Code หรือติดต่อทาง Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็เชิญได้เลย